สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาอัปเดตจำใหม่นะครับก็วันอังคารเนาะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่นะครับ Plern Zone Gaming นะก็ทำเกมพวก PC นะครับแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับเกมฟุตบอลนะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปติดตามช่องกันได้นะครับผมก็แล้วก็สำหรับใครที่หานะครับคลิปเกม Poke Saga ไม่เจอก็สามารถหาได้ที่ playlist ใต้คลิปแล้วก็ท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องได้นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะวันอังคารนะครับผมก็กิจกรรมสุ่ม10 ครั้งใช่ไหมครับก็จะเป็นแลนดลัสนะครับผมเป็นยักษ์ส้มนะครับผมแล้วก็กิจกรรมใช้เพชรเนี่ยนะฮะจะเป็นหินเมกานะครับกับกล่อง skill ทักษะนะครับกล่องคอ skill นะ ก็ใครสนใจนะครับอยากได้แลนดลัสก็ไปสุ่มได้ครับเป็นสุ่มการันตีนะครับผมอ่ะต่อมานะครับกิจกรรมที่ผมเห็นแวบๆก็จะมีวงล้อนะนี่วันนี้เป็นวงล้อ hoopa นะครับผมก็ เป็นกิจกรรมเติมเพชรนะครับเติมเงินสะสมเพชรแล้วก็เอามาสุ่มนะนี่จะได้ส่วนของชิป hoopa กันเลยนะฮะหายากมากๆนะฮะก็มีทั้งเศษชิปแล้วก็มีทั้งตัวเลยนะครับก็ลองมาดูนะครับสำหรับใครที่สายเติมนะครับผมก็มาจัดการกันได้สำหรับกิจกรรมวงล้อ hoopa นั่นเองนะครับผมก็ตามเงื่อนไขเลยเติม300เพชรสุ่มได้1ครั้งเติม600เพชรได้1ครั้งเงี้ยประมาณเนี้ยก็ไล่ดูนะครับ สำหรับใครที่สายเติมนี่คือรู้กันดีอยู่แล้วนะอ่ะโอเค กิจกรรมถัดไปครับมาแล้วครับกิจกรรมที่ผมรอคอยอีกแล้วนะเฮ้ยรอบนี้มันมาบ่อยนะ ไม่กี่เดือนเองประมาณเดือนไม่ถึง2เดือนมาอีกแล้วครับกิจกรรมเอาคืนนะกิจกรรมเอาคืนอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ารอบนี้มีอะไรให้เอาคืนบ้างนะ ก็สำหรับกิจกรรมเอาคืนเนี่ยมันจะต้องการแต้มตรงนี้นะฮะแต้มเอาคืนนะครับซึ่งแต้มเอาคืนเนี่ย หาได้จากการเอาของมาย่อยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเอาของมาย่อยนะครับ เอาของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมาย่อยมันจะได้แต้มเอาคืนเนาะปกตินะครับไอเทมที่ผมจะแนะนำทุกคนเลยก็เป็นพวก skill ลึกลับนะฮะมันได้เยอะนะครับ อย่างกากๆเลยเนี่ยก็ได้5ได้10นะครับอย่างระดับเลเวล4ได้40อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พวก DNA นะครับต่างๆนะครับ สามารถใช้ได้นะครับเนี่ย DNA เนี่ยได้เยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีแบ็คไวท์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอยากจะเอามาย่อยนะครับเพื่อเอาแต้มเอาคืนเนี่ยสามารถเอามาแลกตรงนี้เลยนะครับผมก็จะได้แต้มเอาคืนสีส้มแดงๆนี้ไปนะ โอเคเรามาดูไอเทมที่จะแลกกันนะครับเท่าที่เห็นก็จะมีในส่วนของนี่ครับไอเทมแรกก็คือบัตรนะครับบัตรแลกฉายานะฉลอง3ปีนะครับก็จะใช้แต้มเอาคืน 20,000 แล้วก็เพชร1เพชรนะครับผมก็กดแลกได้นะ ถัดไปเนี่ยจะเป็นเหมือนจะเป็นกรอบนะกรอบตัวละครนะครับ กรอบตัวละครก็ใช้ 20,000 แต้มกับ 1 เพชรนะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเตียงนะครับ ได้เลือด 3% นะ 3.3% ทั้งทีมนะครับก็ใช้นะครับแต้ม 20,000 เพชร 1 เพชรนะครับนี่เลยโปเกมอนมาแล้วนะครับเป็นเลปิกาจูนะครับผมนี่ตัวนี้เก่งมากนะโคตรแรงนะครับปกติแล้วกิจกรรมกลางคืนเนี่ยมันจะมาพร้อมกันกับปิกาจูเลสตลอดเลยนะฮะก็ไปทำกันได้นะ1เพชรนะครับกับ 20,000 แต้มนะครับผมขออภัยด้วยนะ ต่อมานะครับเป็นกาชอมนะกาชอมร่างพิเศษนะครับใช้ 5,000 เพชรเลยนะบวกกับ 20,000 แต้มนะครับผมแล้วก็เซอร์ไนท์นะครับเซอร์ไนท์ร่างพิเศษนะครับจะเก่งกว่าร่างปกตินะ 5,000 เพชรกับ 20,000 แต้มแล้วก็นี่ตัวนี้เลยผมแนะนำนะฮะไอตัวนี้แม่งโคตรเก่งเลยนะครับเป็นมังกรไอริสนะตัวนี้ครับมันจะตีนะครับชนะธาตุ4เท่านะ โคตรเถื่อนเลยนะครับเดี๋ยวไว้มีเวลาผมจะมารีวิวให้นะจริงๆผมก็แลกได้นะถ้าเกิดผมสะสมแต้มถึง 20,000 แล้วผมบวกอีก 5,000 เพชรจริงๆผมก็อยากได้ตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าข้างบนนะผมมีหมดแล้วนะครับผมไม่มีตัวมังกรตัวนี้นะฮะส่วนนะฮะถัดไปนะครับเป็นชิปกัดหลอดนะฮะผมแน่นอนครับชิปกัดหลอดนะครับก็ใช้นะฮะเท่าไหร่อ่ะ ใช้ 200 ใช่ไหม200 ชิปป่ะถ้าไม่แน่ใจครับเอาง่ายๆเลยอะถ้าเกิดคุณจะแลก4ชิปเนี่ยคุณจะต้องเสีย400 แต้มนะครับกับ400 เพชรเนาะเหมือนกันนะครับ แมงบอสแมงสาบด้วยนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ400 เพชรกับ400 แต้มเนาะถ้าเกิดเรามีทรัพยากรพร้อมแล้วก็แลกได้เลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นสติกเกอร์ร่าง master นะครับจะใช้ 20,000 เพชรกับ 20,000 แต้มเนาะทั้ง 2 ตัวเลยนะครับนี่มาแล้วสติกเกอร์ร่าง master นะฮะ ของเรคอซ่านะครับผมไม่ใช่เรคอซ่ากิราติน่านะฮะก็200 เพชรกับ200 แต้มนะแล้วก็มีสติกเกอร์ร่าง master ของเซคอมนะครับและเรซิลัมด้วยนะฮะ200 เพชรและ200 แต้มนะแลกต่อ2ชิ้นนะครับดูให้ดีนะดูจำนวนชิ้นด้วยนะแล้วก็คำนวณให้ดีนะครับว่า มันจะต้องใช้เท่าไหร่นะไม่ใช่ว่า แลก200 เพชร200 แต้มได้หมดนะครับไม่ใช่นะ มันได้แค่4ชิ้นนะครับ ถ้าเป็นเศษชิปได้แค่4สติกเกอร์ได้แค่2นะ ถัดไปนะครับก็เป็นตัวปั๊มไดนาแม็กนะครับของ ปิกาจูแล้วก็เลปิกาจูนะฮะก็มาดูได้นะ แล้วก็สติกเกอร์ร่าง master ของนี่ด้วยนะครับ ตัว เลปิกาจูนะก็ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ200นะครับ200 100 20,000 เพชรนะครับกับ 20,000 แต้มอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เป็นไอเทมพวกนี้นะครับ ไอเทมที่ไปอัพสนามรบนะฮะก็จะมีหลายๆสีเนาะมาแลกได้นี่มาแล้วครับโอ้ย มาแล้วโอ้โหรอนานมากนะครับ รอนานมากนะครับ ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะมาตรงนี้นะ มันคือนะครับหินวิวัฒนาการร่างนะครับกิราติน่านะครับในส่วนของร่าง original form นะครับโหผมรอนานมากรอบที่แล้วผมพลาดเลยนะฮะผมไม่ได้แลกเพราะผมเพชรผมไม่มีไงรอบนี้ไม่พลาดแน่นอนไอเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ12ผมมีแล้วใช่ไหมแต่ว่าเซิร์ฟที่ผมเล่นปั้น ID ใหม่เนี่ยเซิร์ฟ626เนี่ย ผมมีประมาณ 15,000เนี่ยผมจะแลกเลยนะฮะจัดไปเลยนะครับตรงนี้นะครับใครอยากได้ร่างกิราติน่าร่าง master นะครับไม่ร่าง master ร่าง original form นะโคตรเก่งในตอนนี้นะฮะแล้วก็จะมีอาวุธของมันด้วยนะครับ2,050 เพชรกับ200 แต้มนะครับผมแลกบวก3ได้1ชิ้นนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกคริสตัลตัวนี้นะครับเป็นคริสตัลที่ไว้อัพนะครับ skill นะครับผมก็จะเป็นธาตุต่างๆเนาะ นี่ไล่ไปมีทุกอันเลยนะครับแล้วก็นี่ครับ600เพชร200แต้มจะได้เป็นอุปกรณ์ถือของโปเกมอนนะก็มีทุกชิ้นเลยนะครับเป็นอุปกรณ์ basic นะครับบวก3นะฮะ แล้วก็จะมีนะครับไอ้ลูกศรตรงนี้นะครับจะเป็นบัตรนะครับที่เอาไว้ลดเวลาวิจัยนะครับก็จะมี5ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วก็1ชั่วโมงตามลำดับนะครับก็ใช้เพชรตามนี้เลยนะ กับแต้มตามนี้ด้วยนะฮะแล้วก็นะครับใครสนใจนะครับแลกผลไม้ก็มาแลกได้นะ100แต้ม1เพชรนะครับแลกได้100ชิ้นนะครับผม ถัดไปก็จะเป็นใบแม็กนะครับแล้วก็บัตร EXP รวมแล้วก็นี่เลยนะครับบัตรจับโปเกมอนระดับสูงแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นนะครับบัตรฟักไข่นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะ ก็ตัวแทนบัตรนะครับตัวแทนเพชร1ครั้งเลยนะครับตัวแทน นะครับผมในการสุ่มตรงนี้นะครับผมมันจะใช้แทนตรงนี้ได้นะตรงฟักไข่นะครับ นี่ตรงนี้นะบัตรฟักไข่นะครับ แทน200นะถ้าจะแทน200เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูหน่อย280เพชรนะครับผมประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับในส่วนของ เอาคืนนะฮะแล้วก็ต่อไปโหกิจกรรมเยอะมากกว่านี้นะครับกิจกรรมเติมเงินเลือกรางวัลนะครับก็เติม600เพชรนะครับจะได้เป็นตัวปั๊มนะครับตัวปั๊ม สร้อยข้อมือ Z นะหรือเราจะแลกเป็นรางวัล B เป็น ผลไม้ระดับสูงก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ 1,000 เพชรก็จะได้จำนวนที่มากขึ้นนะ 2,000 เพชรก็ได้จำนวนที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมเติมเงินเลือกรางวัลก็จะประมาณนี้ต่อมานะครับโอ้โหกิจกรรมเยอะจริงๆนะโปเกมอนสุดเทพนะครับเป็นกิจกรรม สุ่มเพชรนะครับ ก็เป็น necrosma นะเป็นธีม necrosma นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับถ้าเราสุ่มนะอย่างมาสุ่มฟรีได้5ครั้งใช่ไหมครับ ทุกสุ่ม1ครั้งนะครับมันจะได้แต้มมานะครับผมได้ skill มานะครับไหนว่าจะมีแต้มอยู่ตรงนี้นะฮะ สูงสุดเนี่ยก็จะได้นะครับ30แต้มจะได้เป็น item ที่ครับที่ไว้ทำเมกา necrosma นะ เนี่ย5 30 100 300 1,000แล้วก็ 2,000นะจะได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เรามี ลำดับนะครับอันดับด้วยนะก็จะได้ตัวนี่แหละ ตัวเปลี่ยนเมกา necrosma นะครับก็มาดูได้ตรงนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็รอกันไปนะครับสุ่มกันไปก็จะมีแบบสุ่ม30ครั้งสุ่ม 1,000 ครั้งก็แล้วแต่ทรัพยากรที่เรามีอันนี้คือของยอดนิยมที่เราจะได้รับนะ สูงสุดของเขาก็คือเมกา necrosma นะครับใครได้บ้างเนี่ยผมก็ไม่เคยได้นะตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับมีประมาณ2วันครึ่ง3วันประมาณนี้นะ ถัดไปนะโอ้โหแม่งเยอะจังวะกิจกรรมใช้เพชรข้ามเซิร์ฟ ก็อันดับใช้เพชรข้ามเซิร์ฟเยอะที่สุดนะครับก็จะรับไปเลยนะครับเป็นนะครับชิป necrosma นะไอเนี่ยหายากมากนะครับ โคตรยากนะฮะ ชิป necrosma นะ ใครใช้เพชรข้ามเซิร์ฟเยอะที่สุดก็จัดกันไปนะฮะต่อมานะครับกองทุนจำกัดเวลานะครับผมก็เป็นชิปนี่เลยสติกเกอร์ร่าง master ของพีมาเดียก้านะแถมเพชรคืนอีก 1,000 นั่นเองนะครับผม6,250 เพชรสามารถซื้อได้นะถ้าเกิดใครเล่นพีมาเดียก้าอยู่นะก็สามารถมาซื้อสติกเกอร์ตรงนี้ได้นะครับโอ้โหยังไม่หมดอีกครับกิจกรรมในวันนี้นะเยอะจริงๆนะครับ หีบเซอร์ไพรส์นะครับก็จะเป็นนะครับบัตรแฟชั่นนะครับล็อกเก็ตนะ ต่อมานะครับกิจกรรมสุดท้ายแล้วที่เราจะคุยกันวันนี้ปาฏิหาริย์นะครับ กิจกรรมปาฏิหาริย์วันนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครได้นะครับในส่วนของบัตรแฟชั่นล็อกเก็ตมาตรงนี้ก็มาแลกในส่วนของฟักทองได้นะแล้วก็ฟักทองนะครับมาแลกสติกเกอร์นะครับ ร่าง Resonance ของกิราติน่าร่าง Resonance ได้นะครับผม แล้วก็มาแลกเป็นนี่เลยนะครับกิจกรรม hoopa นะครับเป็นสติกเกอร์ hoopa Master นะ โอ้โหแล้วก็มีอุปกรณ์ถือด้วยนะฮะของตัว hoopa นะฮะแล้วก็ ใช้วิวัฒนาการนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นไอเทมนะครับ ถือของเมกา necrosma นะครับผมก็ใช้ฟักทองแลกทั้งนั้นเลยสังเกตไหม ก็เป็นกิจกรรมปาฏิหาริย์ฟักทองแลกของนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับที่สามารถจะแลกได้นะที่คนธรรมดาสามารถแลกได้ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นแบบเติมหนักๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็กิจกรรมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เล็งไว้หลายอย่างเหมือนกันนะ ก็ไปพิจารณาดูแล้วกันแต่ผมว่ากิจกรรมของสัปดาห์นี้นะที่น่าสนใจก็จะเป็นกิจกรรมเอาคืนแหละทุกคนน่าสามารถหาของตัวนี้กันได้นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับผมก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ